เชียร์พี่ขวัญ หมายเลขสองนะครับ นครศรีธรรมราช
ระวัง
เอาละ อ้าว ไป ยาวไปพี่ขวัญ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่อยๆไต่ไปพี่ขวัญ อ่าพี่ขวัญขึ้นไปแล้วพี่ขวัญขึ้นแล้ว
ต่อไปนี้เป็นวิธีมอบเกียรติบัตรแก่นักกีฬา
มาแล้วพี่ขวัญมาแล้วพี่ขวัญแรงขึ้นมาแล้ว
ผู้ใหญ่ชายรุ่นแปดสิบถึงแปดสิบสี่ปีครับและพิธีที่คณะกรรมการ
อ้าว อ่าพี่ขวัญอันดับสามครับตอนนี้อันดับสามครับ
มาทอง
เดี๋ยวเราจะมาวัดกันตรงที่โค้งนี่แหละครับ
เกียรติบัตรเป็นจุดให้เกียรติมอบ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะครับผม
โอ้สีส้มก็แรงขึ้นมาครับ อุ้ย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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชนะพินิจ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ประยูรพรหมชูแก้วนครศรีธรรมราช สถิติ ยี่สิบจุดสามสอง เมตร
เอาพี่ขวัญ เอาละพี่ขวัญ พี่ขวัญ โอเคได้อันดับสามอยู่ อันดับสามอยู่พี่ขวัญ โอเค
ครับสำหรับคณะกรรมการการแข่งขันครับขอบคุณผู้ใหญ่มหาทองอธิการสมัคร จังหวัดภูเก็ตในโอกาสนี้ครับ